คนงงว่าเอ่อนายพลมา อ่ามาเที่ยวป่าเที่ยวอะไรเปล่านะครับนายพลจะพามาดูร้านหนึ่งนะครับ ที่ฝีมือขนมอร่อยมากครับ อ่ะตามท่านนายพลเลยริว อ่า คือขนมครกนะครับ ขนมครกเจ้านี้นายพลรับประกันว่าอร่อยมากๆครับกินแล้วติดใจแน่นอนนายพลให้เป็นอันดับหนึ่งของอำเภอกาบเชิงเลยนะครับ อืมดูครับวิธีการวิธีทำครับอ่ะสวัสดีครับผม
นี่ สวัสดีค่ะ
อ๋อครับผม อ่าคุณน้าชื่ออะไรครับผม
ชื่องา
ชื่องานนะครับอืมอันนี้นายพลขออนุญาตมาอ่า
ค่ะ
ไอ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับขนมครกนะครับ
ค่ะค่ะ
ทำไมมันถึงอร่อยมันเข้มข้นมากกะทิล้วนๆแบบกินแล้วโอ้โหอร่อยจริงๆให้อันดับหนึ่งของกาบเชิงครับความเป็นมาเป็นยังไง
อืม
เคยขายอยู่ไหนไหมครับ
เคยขาย เคยขายอยู่ที่ทำงาน แล้ว แล้วเจ้าของเขาก็ทำอยู่ไปไปทำงานอยู่กับเขาไปเลี้ยงกุ้งอยู่กับเขา
อยู่อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่จังหวัดระยอง
อ๋ออยู่จังหวัดระยอง
จ้า
อ๋อแล้วเขาก็
เขาก็ทำขายเราก็ เขาเราก็เลยซื้อสูตรเขามา
อ๋อซื้อสูตรเข้ามาอยู่นั่นขายดีมากเลยใช่ไหม
อยู่นั่นมันดีเหมือนกัน
อ๋อ เออแล้วอยู่นี้เป็นยังไงบ้างคือสามารถเลี้ยงครอบครัวสามารถเลี้ยงลูกได้ไหม
เลี้ยงได้ค่ะ
เลี้ยงได้ เลี้ยงได้
สบายคือเราไม่ต้องไปทำงานในตัวอำเภอเลยไม่ต้องไปนั่นไปนี่เลยนะขายอยู่หน้าบ้านเองใช่ไหมนี่
จ้า
อ่าเส้นเส้นประมาณแบบประมาณแบบลัดมาบ้านกู ไอเข้าปราสาทเบงกาบเชิงนะครับมันจะมีเส้นผ่านี้นะครับ อืมลองแวะมาชิมดูครับนายพลรับประกันว่าอร่อยถ้าไม่อร่อยเข้ามาด่าในเพจท่านนายพลเลย อืมแล้วถ้ามีอ่า เอาเอาเอาสอบถามรายได้ก่อนวันหนึ่งมาเท่าไหร่เอาแบบตรงๆเลย
ประมาณประมาณเจ็ดแปดร้อย
เจ็ดแปดร้อยวันหนึ่งนะหักทุนหักกะทินี่กะทิสดไหม
กะทิกล่องค่ะ
กะทิกล่อง
จ้า
อ๋อบางทีเราไม่มีเวลานะ
ใช่ใช่
อ๋อครับผม รายได้เจ็ดแปดร้อยโอ้โหมันก็อยู่ได้
ใช่
อ๋อนี่นี่แล้วมาดูนี่ ขนมเสริมเขาครับนี่ขนมอะไรครับนี่
ขนมหูช้าง
ขนมหูช้างนะนี่ใส่หูเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า อ่าก็เลยครับแล้วถ้ามีคนจะมาเรียนมาอะไรเกี่ยวกับทำขนมครกเพื่อไปประกอบอาชีพ ได้ไหมครับ
ได้
อ่าครับเขา ใครอยากเรียนเกี่ยวกับการทำขนมครกครับมีพื้นที่หรือมีอ่าผู้คนผ่านอะไรอย่างเงี้ยครับรับประกันว่าติดใจแน่นอนอร่อยไม่แข็งไม่อะไรนิ่ม กินอร่อยกินชาตินี้อร่อยชาตินี้ไม่ถึงชาติหน้านะครับ แม่ค้าก็อารมณ์ดีนะครับนายพลก็มาหนุนตลอดนะครับผ่านบางทีก็เซ็นบ้างอะไรบ้างนะครับอืมนะมาดูใกล้ๆตะกล้องมาดูมาดู นี่อุปกรณ์เขาก็เออ
อันนี้ อันนี้แป้ง
อ่านี่แป้งนะครับเขาจะแยกอย่างนี้นะ
อันนี้กาเหยโยด
อ่า
อันนี้ อันนี้หน้า
อันนี้งานนึงเขาจะเป็นศูนย์ของเขานะ
จ้ะ
หน้ากะทิใช่ไหมคะ
หน้าหน้ากะทิ
หน้ากะทิ
จ้ะ
อืมเห็นไหมนี่มันจะไม่ติดนี่เห็นไหมนี่มีไส้อะไรบ้างครับนี่
มี มีหอม มีเผือก มีข้าวโพดค่ะ
อ๋อมีหอมไอ้มีเผือก
อ่าลูกค้ามา
มีหอม
ของละยี่สิบค่ะ
แล้วค่ะ
อ่าครับเชิญหนุนนะครับลูกค้ามาแล้วครับ อ่
กี่กล่องคะ
เอาสองกล่องเห็นไหมนี่นายพลรีวิวปุ๊บเขาได้ยินนี่ เอฟ ซี นายพลมาเลยอ่าสวัสดีครับผมอ่านี่ก็เป็น เอฟ ซี ท่านนายพลนะครับนายพลรีวิวปุ๊บยังไม่ลงเลยเขารู้แล้วว่านายพลมารีวิวเขาเลยมาอุดหนุนป้าเขาครับ อ่านี่แหละนายพลให้ความรู้ถ้าคนเรามีความขยันนะครับ เออยังไงก็ไม่มีความว่าอดนะครับ จัดไปสมาชิกอ่าดูนี่กล่องประมาณนี้ครับกล่องเท่าไหร่ครับผม
ยี่สิบค่ะ
กล่องละยี่สิบโอ้เนื้อแน่นๆเลยนะเออกินนี่กินเสร็จไม่ต้องมากินข้าวเลยคืออิ่มอร่อย อืม
เอารวมเลย
ก็จะมีไส้รวมไส้นะครับครับผมขอบคุณมากครับผมพี่ครับผม